สวัสดีครับ ครับวันนี้มา สอนวิธีรดน้ำต้นไม้นะฮะด้วยหลักการง่ายๆ ใช้วัสดุ เหลือใช้ที่เรามีนี่ฮะขวดน้ำดื่มนี่แหละครับ ขวดน้ำดื่ม วิธีนี้ก็จะเหมาะกับ การประหยัดน้ำแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องรดน้ำทุกวันนะครับ อย่าง กล้วยไม้ข้างบ้านนี้นะฮะก็ใช้ได้เหมือนกัน ครับหลักการง่ายๆนะฮะ ก็คือเราใช้แรงดันของอากาศเนี่ยฮะเข้าไปกด ผิวน้ำที่อยู่ในขวดนะครับ เราเติมน้ำเข้าไปในขวดแล้วก็หาแหลมๆนี่ฮะเข้ามาเจาะที่ก้นขวดนะครับนี่เจาะอย่างเงี้ย อันนี้ผมใช้ตะปูนะฮะพอเจาะเสร็จปุ๊บ ตอนนี้ผมปิดฝาไว้ มันก็จะไม่มีอากาศเข้าไป กดผิวน้ำในขวดนะฮะ เราก็เปิดน้ำเปิดฝาขวดเนี่ย นิดนึงนะฮะเพื่อให้อากาศมันเข้าไปกด ผิวน้ำให้มันดันออกมาที่ก้นขวดนะฮะ นี่ฮะ ถ้าต้องการเยอะประมาณนี้ก็ เปิดเยอะนิดนึงแต่ถ้าเราต้องการน้อยเราก็ปิดฝาเข้าไปอีก เนี่ยฮะให้มันหยดติ้ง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 อย่างเงี้ยฮะ ครับ หลังจากนั้น เราก็ ใหม่นะฮะเพิ่มนิดนึง เพิ่มนิดนึง ครับเราก็สามารถ เอาไปตั้งไว้ที่ กระถาง ต้นไม้ต้นไหนก็ได้นะฮะทุกต้นก็ได้ อันนี้ก็เป็นหลักการง่ายๆนะฮะน้ำก็ค่อยหยดลงที่ กระถางดอกไม้ของเรา ตอนนี้ก็ไม่จำเป็นต้องรดทุกวันนะฮะเหมาะสำหรับ คนที่กลับต่างจังหวัด ไม่มีเวลาดูแลต้นไม้นะฮะอาจจะ 4-5 วันค่อยกลับมารดครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ครับหลักการง่ายๆก็ลองไปทำดูนะครับ ทิปเล็กๆน้อยๆฮะใช้วัสดุเหลือใช้ที่เรามี ขอบคุณครับ
หลักการง่ายๆลองไปทำดูนะครับ
อ่ะ เฮ้ย